โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่โรงปุ๋ยนะคะ น้องๆทำงานเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย เรามาตอนน้องเสร็จพอดี ต้องถามวันนี้เป็นยังไงบ้าง ยืนได้ไหมพี่อะ
นะฮะ
ยืนหรือนั่ง
นั่งนั่งครับ
อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการสรุปงานกันนะคะ
มามามา
อ่า เอาเริ่มจากใครบอกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนสองคน
รอพี่ เป็นยังไงบรรยากาศวันนี้พี่อะ
บรรยากาศวันนี้คึกคืนดีครับ
ก็คืนดี
สีกลุ่มกล้วยหอมนี่คนเยอะ
ค่ะ
ครับทำงานลุยกันดีทุกคนเลยนะครับ
โอ้
วันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ให้คะแนนพิเศษ พิเศษอะไรรู้ไหม ความขยัน
อืม
เห็นทุกคนนี่ โอ้มือไม้ไม่ว่างเลยช่วยกันทุกคนนะครับ นะสีนี้แม้กระทั่งน้องเล็ก
อืม
พี่ใหญ่ก็ช่วยกันดีครับ
อืม ค่ะ
เสร็จยังพี่ มาเตรียมสรุปงาน
เอาปุ๋ยไปไหนคะนี่
เอาปุ๋ยไปที่ไร่สันตะโตงครับไปใส่ผลไม้ นะครับ ปุ๋ยโบกาชิของหลวงพ่อวินนะครับ
อืม
อ่าเชิญครับสรุปงานขอตัวแทน ห้าคนวันนี้นกกระจาบคนหนึ่ง มอต้นสองมอปลายสอง เชิญครับ
โอเค
ค่ะขอโอกาสค่ะ ชื่อปีกุลค่ะ วันนี้มาทำงานกรอกปุ๋ยค่ะ ก็ รู้สึกว่าทุกคนก็ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ มือไม้แต่ละคนก็ไม่ว่างเลยค่ะ ทำงานจนทำงานได้ตามเป้าหมายค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ก็ วันนี้ค่ะทำงานที่โรงปุ๋ยรู้สึกว่าทุกคนทำงานเต็มที่มากค่ะ ก็เป็นความ รู้สึกที่แบบมันประทับใจค่ะแบบทุกคนเอาภาระกันดีมากๆค่ะไม่ว่าเป็นน้องตัวเล็กๆอย่างน้องอุ้มน้องกิต หรือรุ่นพี่มปลายทุกๆคนหรือว่าเออทุกคนเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่มีใครบ่นว่าเหนื่อยเลยค่ะแบบทุกคนแบบเออก็ ทำงานแบบเต็มที่ไม่มีใครอู้ไม่มีใครหลอยเราก็รู้สึกว่าทำงานเร็วค่ะมีความสามัคคีกันในกลุ่มดีค่ะ แค่นี้ค่ะ
ครับ ผมก็ผมก็ ถือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มด้วยแล้ว คือพลังงานก่อปุ๋ยวันนี้ก็เห็นทุกคนช่วยกันสามัคคีกันดีครับแล้วคือ งานทะลุเป้าด้วยทำให้งานเสร็จเร็วช่วยกันดีไม่มีใครบ่น สุดยอดมากเลยครับกลุ่มนี้
ขอโอกาสครับ ชื่อเบสครับ อ้อก็วันนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกันทำงานเสร็จเร็วตามเป้าหมาย แล้วก็ สามัคคีกันด้วยครับแค่นี้ครับ สาธุครับ
ทำงานวันนี้ก็รู้สึก ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ ก็ได้ใช้ ได้ใช้แรงครับ แค่นี้ครับ
สาธุครับ เลยนะครับ แรกๆนี่อาจจะกระเตื้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ พอวันที่สามนี่รู้สึกว่ากลุ่มนี้นี่จะสปีดเร็วมากเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมครับ เออเพราะขบวนการกลุ่มพวกเราไง การเอาภาระของพวกเรามันดีครับ มันก็เลยกระเตื้องวันแรกๆเราจะเห็นว่า มีบางคน ที่แบบยังเฉื่อยอยู่ อย่างเช่นพี่โชคอะไรเงี้ย พอพี่โชคกระเตื้องปุ๊บนี่รู้สึกว่าพลังกลุ่มนี้มาเลยนะ มันเหมือนกับแรงผลักดันมหาศาลเลย วันแรกหลังจากโดนถ่ายคลิป ไปนอนเนี่ย พอวันที่สองพี่โชคไม่นอนปุ๊บนี่โอ้กลุ่มนี้นี่มีพลังมหาศาลเลย หลังจากที่ดูในเรื่องการทำงาน หรือว่าเรื่องกระบวนการกลุ่มเรื่องอะไรเงี้ยอย่างเรื่องการแสดงออกนี่ยกให้นะ มีแนวทางที่ดี สูสีกับกลุ่มสีแดงแต่สีแดงจะมั่วไปหน่อย ครับกลุ่มบักเขียบนี่จะมั่วไปหน่อย ก็ความกล้าแสดงออกเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าขอให้มีสาระบ้าง เนาะ ถือว่ากลุ่มนี้นี่วันนี้พัฒนาได้ดีมาก ทำงานตามเป้าที่วางไว้เสร็จ แล้วก็เกินเป้าด้วยคือเอาขึ้นรถให้ด้วย ปกติแล้วทุกกลุ่มจะมากรอกแค่ปุ๋ยเฉยๆแต่กลุ่มนี้นี่เนื่องจากพลังเขาเยอะ พลังเราเยอะเนาะ เราก็เลยอ่ะพี่โอ๊ตบอกพี่ขึ้นรถเลยไหม พี่ก็เลยบอกขึ้นเลยแล้วแต่น้องบริหารเอาเอง น้องก็บอกขึ้นเลยยกจนเสร็จนะครับ ก็ถือว่า เป็น พลังเล็กๆน้อยๆที่พวกเราช่วยกัน ขอให้รักษาพวกนี้ไว้ ทำงานอะไรก็ช่าง ถ้าเราทำเกินเป้า นะครับ มันจะดีมากเลยต่อไปมันจะสบายไง ตอนบ่ายไม่ต้องมาขึ้นไปถึงเวลาใส่เลยถูกไหม ถ้าเราหนักก่อนแล้วมาสบายทีหลังเราสบายไหม
สบายค่ะ
เออถ้าเราสบายก่อนแล้วไปหนักทีหลังเป็นไง มันก็เหนื่อยไง เห็นงานโอ้เยอะมากล้า ไม่อยากจะทำ นะวันนี้ก็ขอบคุณกลุ่มกล้วยหอมนะครับ ที่ ที่มาช่วยเหลือกันแล้วก็มีความสามัคคีกันในวันนี้ หลังจากนี้ก็ให้ทุกคนไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ เรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับก็ทำธุระตัวเองให้เรียบร้อย เตรียมขึ้นศาลาฟังธรรมนะครับ เนาะ อ่าก็ขอบคุณทุกคนครับสาธุครับ
มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะว่าวันนี้เขาทำอะไรบ้าง กลุ่มสีแดงค่ะ ตอนนี้เขากำลังปลูกเห็ดนะคะ เอ๊ะ ดูท่าการปลูกเห็ดของเขาจะไม่เหมือนการปลูกเห็ดที่อื่น เพราะว่าอันนี้เป็นเห็ดพ้นธาตุไหม เดี๋ยวเราไปสอบถามน้องๆนะคะ หลังจากทำแปลงเรียบร้อยแล้วก็เอาก้อนเห็ดมาวาง แล้วมันจะเป็นอย่างไร เราไปดูใกล้ๆกันเลยเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปสวนนะคะ เราอยู่ที่บวร Sisa Asoke กันค่ะ ในค่ายยุวพุทธกสิกรรม และกลุ่มสีแดงเขาก็ได้เป็นกลุ่มที่เลือกมาปลูกเห็ดค่ะ พี่ทิวกับน้องอะไรนะ น้องฟิวนะคะกำลังปลูกเห็ดนะคะ อยากรู้จังเลยนะคะว่าเห็ดอะไรทำไมได้ปลูกแบบนี้ ไปสอบถามกันเลยค่ะ ผมไม่รู้เลย <laughs> น้องฟิวรู้ไหม
ไม่พี่ลุงรู้พี่
พี่รุ้งรู้เหรอคะ เราต้องไปถามนะคะว่าเราปลูกเห็ดอะไรลูก เพื่อเราจะได้รู้นะคะ อ่า อันนี้เรียงก้อนเห็ดลงแล้วนะคะ ต้องไปถามพี่รุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้หน่วยสืบนะคะ ไปสอบถามว่าน้องข้าวไปถามข้อมูลเห็ดนี้หน่อยสิลูกว่าคืออะไรทำไมปลูกแบบนี้ แล้วมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าการลำเลียงก้อนเห็ดลงในดินแบบนี้เป็นเห็ดอะไร ตอนที่เราเป็นสาวเราเรียกเห็ดนี้ว่าเห็ดพ้นธาตุ แต่ด้วยการพัฒนาพันธุ์ได้หลายพันธุ์อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องข้าวไปสอบถามผู้รู้แล้วก็มาอธิบายให้เราฟังนะคะ อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ มาชมหนุ่มๆเรียงก้อนเห็ดกันก่อน เห็ดนี้จะถูกเปิดนะคะด้วยการนำถุงพลาสติกที่ห่อหุ้มออกแล้วก็นำมาเรียงแบบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าวิถีของเราก็คือการสร้างอาหารนั่นเอง ซึ่งเป็นอาหารที่เป็นวีแกนหรือว่าพืชหรือว่ามังสวิรัตินะคะ ถ้าหากหลายท่านติดตามจะได้เห็นว่าโรงเรียนของเราเนี่ยให้เด็กทานวีแกนนะคะ เป็นมังสวิรัตินะคะ น้องข้าวตอนนี้เดินมาเรียบร้อยกับรอยยิ้มและก็องค์ความรู้ที่จะมาตอบนะคะ ว่าเห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรนะคะ หลังจากไปหาข้อมูลมาแล้วเล่าให้เราฟังสิคะน้องข้าวว่าเห็ดนี้คืออะไรคะ
เอ่อเจริญธรรมผลดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อต้นข้าวนะคะ
ค่ะ
อยู่มสองค่ะ เห็ดนี้คือเห็ดตีนแรดค่ะ
ตีนแรดโอ้ย <laughs> เวลาออกคำว่าแรดประรานหันไปด้านข้างนิดนึงเห็ดอะไรนะคะ
เห็ดตีนแรดค่ะ
โอ้รอเรือชัดเจนมากเลยนะคะ ทำไมต้องปลูกแบบนี้คะได้สอบถามมาไหมคะ
เพราะว่าน้องต้องใช้ความชื้นจากดินค่ะ
อ
ถึงจะอืยู่ได้ค่ะ
ม หนูรู้จักไหมเห็ดตีนแรดเป็นยังไง
เอ่อไม่รู้จักเลยค่ะ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ค่ะ
ต้องไปถามนะพี่ฟิวพี่ฟิวเคยเห็นเห็ดตีนแรดไหมคะ อ้าวเดี๋ยวไปดูพี่ฟิวเคยเห็นพี่พี่ทิวพี่ทิวน้องฟิว <laughs> อ้าวเป็นยังไงเห็ดตีนแรดครับพอจะ
ก้านใหญ่ๆครับผมกับ
เป็นก้านใหญ่ๆส่วนใหญ่ไปทำอะไรกินเดี๋ยวยืน
คล้ายๆกับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันครับ แต่ว่าเคยเห็น
เคยเห็นเห็นที่ไหน
เห็นตรงนี้หน้าของคุณ
เกิดจากอะไรเราปลูกเหรอ
ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าปลูกหรือเปล่าครับ แต่ว่าก็เห็นขึ้น
เต็มเลย
ครับ แล้วก็มีคนไปเก็บมา
เอาไปเอาไปทำอะไรให้กิน
ผมไม่ได้กินครับ แต่ว่ามีคนเก็บไปครับ
เหรอเออ
แต่ก็น่าจะอร่อยครับ
น่าจะอร่อยนะคะ สำหรับกำลังลำเลียงเห็ดตีนแรดนะคะข้อมูลอัน ไม่มากนักที่เราได้วันนี้ แต่ว่าก็เพียงพอสำหรับที่จะให้เราไปค้นต่อได้นะคะว่า เห็ดตีนแรดเป็นอย่างไรในสมัยก่อนเห็ดตีนแรดเนี่ยเราจะปลูกเองนะคะแต่ด้วยว่ามันเป็นดอกเห็ดที่ดอกใหญ่ แล้วก็เนื้อนุ่มนะคะถ้าหากเราไปย่างเป็นอย่างดีนะคะมีโปรตีนที่สูงทำให้ ทางดร.สุแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้พากัน นำมาเขี่ยเชื้อแล้วก็มาปลูกอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้แหละค่ะอีกไม่นานเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะว่าเห็ดตีนแรดของเราจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้พามาติดตามรับชมการทำงานของกลุ่มสีแดงค่ะ ค่ายนี้เด็กๆจะได้ฝึกแล้วก็เรียนรู้อะไรบ้างคะในช่วงของงานอาชีพนะคะ
โอ้ค่ายนี้ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ที่ไปที่มาเนาะก็ขอเริ่มต้นนิดนึงว่าเรียกว่าชื่อค่าย สร้างอาหารประสานน้ำใจจุดไฟคุณธรรม อันเป็นค่ายใน เริ่มต้นของการเปิดเทอมแรกของโรงเรียนสมาศึกษา Sisa Asoke และอาชีวศึกษา Sisa Asoke เป็นประจำมาตลอดตั้งแต่ตั้งโรงเรียนนะนะ พอเราเห็นความสำคัญของการสร้างอาหาร งานนี้เด็กจะได้ฝึกอะไร ก็ได้ฝึกทำงานร่วมกัน อันสำคัญที่สุดคือฝึกทำงานร่วมกันเป็นขบวนการกลุ่ม โดยมุ่งเน้นที่งานกสิกรรมที่เรียกว่าสร้างอาหารนั่นแหละ เรียกว่าปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ ในขณะทำงานร่วมกันก็จะได้เรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันเขาจะเรียนรู้อยู่ห้าอย่างนะหนึ่งเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ผู้อื่นปรับตัวเข้าหากันรับผิดชอบงานของตัวเองรับผิดชอบงานของส่วนกลางได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะ จุดไฟคุณธรรมก็คือสิ่งเหล่านี้แหละได้เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นองค์รวมเดียวกันมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งภาษาน่ะมันง่ายแต่ความจริงคือต้องมาลุยด้วยกันจึงจะรู้ ว่าสามัคคีคืออย่างไรเนาะอันนี้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
หลังจากเราเรียงก้อนเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออมีที่ฟิวมันฟิวกลุ่มเลยเนาะ
เราก็กลบ นะคะ โดยมีสาวๆยืนให้กำลังใจค่ะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จากภาพนี้คณะกรรมการจะให้คะแนนนะคะ
เออแค่นี้เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้ว
สาวๆนี้เขาจะแกะ
มีคนมายืนให้กำลังใจเนาะ
แกะถุงพลาสติกออกนะคะ แล้วก็ เราก็เรียงก้อนเห็ด
ตั้งต้น ตั้งต้นนั่งออกผู้สาวนะตั้งต้น
ตีนแรด นะคะ แล้วก็ กลบด้วยทรายนะคะ ซึ่งเป็นซึ่งมีความเย็น มีทรายมีแกลบดำนะคะ แล้วก็ลองรออีกสักหนึ่งเดือนถึงสองเดือน <laughs> ถ้าความชื้นพอเดี๋ยวเราก็จะได้กินเห็ดตีนแรดกันค่ะ
ไม่ผมทำอุปกรณ์ น้องน้องอันนี้มา มาเสียเนี่ย โอ้โหแต่ว่าเป็นฟูฟูสิล่ะเวลาน้ำมันถือมันก็จะ น้ำมันจะได้ลงไปหลายกว่า
มันพูดตามพี่พี่ ไม่ไม่แบบไม่มีใครเอาธงสีแดงก็เลยเล่นกันเอง อย่าพูดอย่างนั้น ดีแล้ว เฮ้ยใช้มีดสิ เป็นรอดรอดเสือรอดเสือ รอดเสือ กระทิงอ่ะโอ้ยเลย
ไปให้พูดไป
ไปอาบน้ำด้วย
ให้ชะล่าใจไปก่อน
ชะล่าใจไปก่อน
ไข่มุกมันยังไม่ชะล่าใจเลย หักหัก เสียวหัวมากไปแล้วพี่เพชร วิ่งวิ่งวิ่ง
แรงเด็กอะไรเยอะมาก เราไปพูดให้ทรายฟังทำไม
แม่ทานอยู่ไหนครับ เออ
หลังจากทำงานเสร็จก็วิ่งเล่นกันนิดนึงนะคะ ตามภาษาวิถี เตรียมสรุปงานใช่ไหมคะ โอเค ใครพาสรุปคะพี่เนบ่ะ อืม
งานวันนี้ก็เห็นมี สามส่วนนะครับ งานวันนี้ก็ มีพี่ลุงนะครับ เป็น แม่ฐานงานนะครับ ก็ มีงานสามส่วนก็คือที่เห็นน้อง กอก อะไรนะ
กอกดิน
อ่ากอกดินใส่ฐานนะครับ แล้วก็มีน้อง เอ่อปอกก้อนเห็ดนะครับ แล้วก็มีทีมหนึ่งขุดนะครับ ก็อยากจะ ให้น้องนะครับ ทีมละ หนึ่งคนนะครับ สรุปนะครับ อ่ะ ใครครับตัวแทน อ่ะคนแรก
ค่ะ ขอโอกาสค่ะ วันนี้ก็ เอาดินกรอกใส่ถาดค่ะก็ ทำ ช้าๆ แต่ว่าก็เรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังเสร็จเร็วอยู่ พี่น้อยหนาก็ ทำเร็วมากเลยค่ะ ก็ต้องทำตามพี่เขา อันนี้ทุกคนก็ช่วยกันดีค่ะ สาธุค่ะ
ครับเริญธรรมธรรมดี ก็ทำงานวันนี้ก็รู้สึก ก็เย็นสบายดีครับ เพราะว่าบรรยากาศช่วงเช้ามันไม่ร้อนมาก แล้วก็ ทุกคนก็ขยันดีครับ เพราะว่าผู้ชายแบบมีกำลังเยอะครับ เพราะว่า ได้มาขุดหลุมเพื่อ ทำการปลูกเห็ดนะครับ เป็นเห็ดตีนแรดนะครับ ก็บางคนก็ยังไม่รู้จักครับ แต่บางคนก็รู้จักแล้ว แต่ว่า ทำก็สนุกดีครับ รู้สึกว่า มัน มีพลังสามัคคีดีครับ ก็ขอบคุณครับ
ชื่อรหัสและ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ทำงานหนูทำงานอะไรเป็นยังไงบ้าง
ปอกปอกถุงเห็ด
เห็ดอะไรคะ
เห็ดอะไรไม่รู้
เอา เฮ้ยต้องบอกได้สิว่าเห็ดอะไร
เราไม่รู้เห็ดอะไร
ฮะ
เราไม่รู้เห็ดอะไร
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ช่วยสรุปอ่ะ
เห็ดฟางเห็ดตีนแรดทั้งสอง เห็ดฟางและเห็ดตีนแรดค่ะ วันนี้ทำงานก็รู้สึกว่า เออ งานเบาๆแค่แกะแล้วก็ เอามาฝังค่ะแค่นี้ค่ะ
ขอสรุปนะครับก็คือส่วนมากพี่ก็จะอยู่กับน้องผู้ชายเนาะ ก็ จะเห็นว่าน้องนะครับบางคนก็อ่า ว่างงานอยู่นะครับ ก็พยายามนะครับถามรุ่นพี่นะครับผมว่างนะครับ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับพี่อย่างนี้นะครับ ถ้าเรายืนดูกันนะครับมันจะไม่มีพลังนะครับความสามัคคีนะครับ คะแนนเราก็จะ drop ลงนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับ งานยังไม่เสร็จวิ่งไปห้องน้ำไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับ น้องน้องไปทำอะไร ล้างมือ มือเป็นอะไร อ่าโอเคนะครับก็ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำอะไรก็ขออนุญาตรุ่นพี่นะครับไม่ใช่ว่าไปโดยพลการนะครับ ก็ ผู้หญิงก็พี่ก็เห็นว่าเออ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็แค่แกะถุงนะครับแล้วก็ใส่ในตะกร้า นะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้นะครับก็คือ การกระตือรือร้นนะครับในการทำงานสำคัญนะครับ มันคือคะแนน ของกลุ่มนะครับ รุ่นพี่ก็ต้องดูน้องด้วยนะครับ ถ้าน้องว่างงานอ่าน้องก็ พี่ก็ดูนะครับจัดแจงดีๆนะครับ ครับก็พี่ก็มีแค่นี้แหละครับ
สา มาลุ้นกันค่ะว่ากลุ่มนี้จะได้กิน อาหารอย่างอื่นไหม เฮ้ย กลุ่มนี้ก็ไม่ได้กินเหรอ โอ้โห ไม่ได้มีคนได้กินเลยนะคะ เศร้าจังเลย นะคะ ต้องกินข้าวเปล่ากัน ใครเนาะ เดี๋ยวไปถาม เดี๋ยวไปถาม เปล่าเธอ ใครพูด ตั้งกลุ่มไว้ ใครเป็นคนบอก ใครเป็นคนรู้ว่าเราพูด สารภาพเหรอ เฮ้ย กลุ่มนี้กำลังมา น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้าย เราเข้าใจว่าเขาน่าจะไม่ได้กินข้าวเปล่านะ ดูจากคนนำแล้วนะคะ เอามาแอบดูว่าจะได้กินข้าวเปล่าไหม มาลุ้นกันนะคะ แล้วก็ อุ๊ย ตักข้าวเปล่าจริงด้วยอะ แสดงว่ากลุ่มนี้ก็พูดคำหยาบ พี่ทำ ทำไมเราได้กินข้าวเปล่าครับ
เอ่อพูดคำหยาบครับ
อันนี้พูดทั้งกลุ่มหรือว่าพูดคนเดียว
พูด ไม่ทั้งกลุ่มครับ
อืม แต่ว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันเหรอ
ครับ
เรามีวิธีการแก้ปัญหาไหม
วิธีการแก้ปัญหาก็ พยายามครับ
อืม
คอยบอกคอยเตือนกันแล้วก็ตัวเองก็พยายามทำให้ได้
อืม โอเคค่ะ
ครับ
อืม นะคะกลุ่มสีเหลือง พี่ถั่วพูคะ ทำไมต้องกินข้าวเปล่าคะ
เพราะว่าทางน้องๆนะครับได้มีการพูดคำหยาบนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้คอยจับผิดนะครับเราก็ถามน้องว่า
เออ เขา เขาก็บอกเองเลยเหรอ
ใช่ครับเราก็จะถามน้องๆว่ามีน้องๆกลุ่มไหนพูดคำหยาบบ้างครับ
อืม
ซึ่งน้องๆก็ไม่ได้ ไม่ได้มีการปิดบังครับน้องๆก็กล้าที่จะยอมรับนะครับ
อื ม อ๋อ
ครับผม
โอเค ก็เลยได้กินข้าวเปล่าเหรอพี่
ใช่ครับ
รอบแรกใช่ไหม
อ่า
รอบต่อไปล่ะ
ก็ทุกรอบครับ
ไม่ ถ้า ถ้ากินข้าวเปล่ารอบแรกแล้ว รอบต่อไปที่กินอาหารอย่างอื่น
ก็ยังก็ยังกินหนึ่งทัพพีอยู่ครับก็ถ้าเขาอยากกินถ้าอยากถ้าเขาไม่อยากกินข้าวเปล่าเขาก็จะไม่พูดคำหยาบเองครับ
อื
ซึ่งมีนะครับมีมีวันที่น้องไม่พูดคำหยาบ
ม ก็มี
มีครับ
โอเค เราทำทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับก็ถือว่าให้น้องได้ฝึกด้วยครับ
โอ้โห ค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังจากเราตักอาหารแล้ว เราก็มานั่งกันที่ศาลานะคะ ระเบียบก็คือปัจจัย หลักนะคะ การมี วินัยก็คือปัจจัยสร้างชาติได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นการเริ่มต้น ถ้าเริ่มต้นที่มีระเบียบก่อน เชื่อว่า หลายอย่างของน้องๆเขาจะไปได้ดีนะคะ เราไปพิจารณาอาหารกันค่ะ
ยืดตัวขึ้นตั้งใจนะครับ ฟ้าเป็นคนนั่งนิ่งๆนะ เป็นรุ่นน้องก็ตามนะครับ
มาดูว่า
ก็ต้องบอกนะครับ
จะอร่อยแค่ไหนนะคะข้าวเปล่า
ยืดตัวขึ้น นะครับ เวลาพิจารณาอาหารไม่ได้มา
อืม มาดูกันเลยนะคะ
ในถุงอ่ะเอาไปหมดเลย นะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับพี่ครับ ตั้งใจนะครับ เชิญที่อื่นรับประทานอาหารครับรับประทานอาหาร